สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุจิตรา กิติบริสุทธิ์ วันนี้จะมาทดสอบการสอนในหัวข้อเรื่องหน้าที่พลเมืองในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนทราบไหมคะว่าหน้าที่ของพลเมืองประชาชนชาวไทยมีอะไรบ้าง วันนี้ครูจะขอยกตัวอย่างหัวข้อหลักๆนะคะ คือ 1. การรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 2. การปกครองโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3. ปฏิบัติตามกฎหมาย เคารพกติกา 4. การไปใช้สิทธิเลือกตั้ง วันนี้ครูจะขอยกตัวอย่างข้อ 1 2 3 นักเรียนปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้ว วันนี้ครูจะขอยกตัวอย่างในข้อ 4 การไปใช้สิทธิเลือกตั้ง วันนี้คุณครูขอถามหน่อยว่านักเรียนเข้าใจไหมคะ เลือกตั้งนักเรียนเคยไหมคะ ทุกคนเคยเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสภานักเรียน ประธานนักเรียนที่จะมาทำหน้าที่แทนนักเรียน คุณครูขอยกตัวอย่างนักเรียนและนักเรียนทราบไหมว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง วันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือ 1. ผู้ที่มีสัญชาติไทย 2. อายุ 18 ปีบริบูรณ์ 3 และคนผู้นั้นต้องมีรายชื่อในทะเบียนบ้านนั้นๆในเขตเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 1 ปี และผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง นักเรียนรู้ไหม นักเรียนเคยเห็นพระสงฆ์เคยเห็นนักโทษออกมาเลือกตั้งไหมคะ ไม่เคยใช่ไหมคะ เพราะว่านักบวชนักโทษไม่สามารถมาเลือกตั้งได้ ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ผู้มีจิตไม่สมประกอบ หรือคนที่สติไม่ดีสติฟั่นเฟือง จะไม่สามารถมาเลือกตั้งได้นะคะ ผู้ถูกคุมขังก็ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง และผู้ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งก็จะไม่มีสิทธิ์นะคะในการเลือกตั้งครั้งนี้ และนักเรียนรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องมีการเลือกตั้ง การเลือกตั้งคือการที่เราเลือกคนมาทำงานปฏิบัติหน้าที่แทนเรา เป็นปากเป็นเสียง หรือในสิ่งที่นักเรียนต้องการบางครั้งในบางครั้งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี่ทุกคนอาจจะอยากที่จะเข้าไปเหมือนอยู่ในสภา นักเรียนทุกคนอยากเข้าไปไหมคะ ยกมือ แต่ว่าพื้นที่ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกคนที่มีความสามารถที่นักเรียนคิดว่าจะไปทำหน้าที่ตรงนั้นแทนเราได้ เลือกให้เขาไปเป็นตัวแทน เลือกเขาไปเป็นผู้ที่จะปฏิบัติงานแทนเรา เราอยากทำอะไร เราอยากให้ประเทศไทยเป็นยังไง เราฝากไป ฝากนายก ฝากสส สจ ผู้ที่เราเลือกเข้าไปให้เขาไปเป็นสื่อกลางให้เราไปถึงผู้บริหารประเทศว่าเราต้องการแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ต้องมีการเลือกตั้ง และทุกคนก็ต้องเคารพกติกาว่าเราต้อง เสียงส่วนมากนะเราต้อง เสียงส่วนมากเราต้องปฏิบัติตามเราต้องเคารพเสียงส่วนมากถึงเราจะเลือกเบอร์หนึ่งแต่เบอร์หนึ่งเสียงไม่ได้เราก็ต้อง ยอมรับถ้าสมมติว่าเบอร์สองคะแนนมากกว่าเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นไม่ใช่ว่า เราจะ ทุกครั้งบางครั้งมันอาจจะไม่ถูกใจเราแต่ว่าเราต้องเคารพกติกาเคารพกฎหมาย นะคะ วันนี้ครูขอฝากไว้ว่าหน้าที่การไปเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของนักเรียนที่ต้องปฏิบัติ เพื่อที่เราจะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศฝากไว้นะคะทุกคนเมื่ออายุครบ 18 ปีบริบูรณ์นักเรียนอย่านอนหลับทับสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองทำตามระบอบประชาธิปไตยของรัฐธรรมนูญของเรานะคะคุณครูฝากไว้แค่นี้ค่ะเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค